สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการ <coughs> ครูเนาเล่าทุกเรื่องครับ วันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบหก <coughs> สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ วันนี้ก็เป็นวันหนึ่งที่เราจะต้องไปติดตามชมหมอลำเสียงวิหค นก พงศกร มีการไลฟ์สดกลุ่มปิด สัญญาฮักสัญญาแค้น ซึ่งก็เป็นการไลฟ์สดที่เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงนะครับ เดิมก็จะเป็นการเน้นการเต้ยกันแหละครับ ต่อไปนี้ก็จะเป็นการไลฟ์สดที่เอาหมอลำเข้ามา ก็จะเป็นการไลฟ์สดสวมชุดเพชรครั้งแรกของฤดูกาลนี้นะครับ ในช่วงปิดวงก็ไลฟ์สดกลุ่มปิดเพื่อที่จะหาเงินหาทองนะครับ ใช้หนี้ใช้สินเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเลี้ยงสมาชิกในองค์กรก็เป็นเรื่องปกติของแต่ละคณะหมอลำก็ทำกันนะครับ วันนี้คุณนก พงศกรก็สัญญาฮักสัญญาแค้น นี่ก็เป็นข่าว มาดูข่าวที่สองคุณนก พงศกรก็ประกาศด่วนเสริมทัพให้แน่นกว่าเดิม รับสมัครทุกเพศ สิบสี่ถึงสามสิบห้า ปี เต้นนักเต้นชายห้าคนหญิงห้าคน สนใจทักเฟซได้เลยที่คุณนก พงศกรนะครับ ก็แสดงว่าปีนี้คุณนก พงศกรเดิมเนี่ยก็บอกว่ามีแดนเซอร์เป็นร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ยังอยากจะได้อีกนะครับ เสริมทัพมาอีกขาดอยู่อย่างละห้าคน ต่อไปก็มาดูโพสต์ล่าสุดของคุณนก พงศกรเขาโพสต์ ยี่สิบ ชั่วโมงที่แล้วบอกว่าเอ่อผมเป็นคอนวอยและแดนเซอร์แถวหลังหมอลำเพชรอีสาน ที่มาไกลมาก ขอบคุณพี่เพชรอีสานหนุ่มธงชัย จริงๆ ที่เป็นสถาบันแรกที่มีคุณค่ากับนกมากๆ อย่าลืมนะครับน้องๆ เราทุกคนต้องมีจุดยืนเป็นของตัวเอง แต่เราต้องยอมบ้าง ยอมงอได้บ้าง และเสียสละเป็นบ้าง เราจะอยู่ได้นานในวงการนี้ ขอขอบคุณตัวเองที่สุด สิบห้า ปีในวงการหมอลำ ล้มกี่ทีก็ลุกขึ้นยืนได้ เพราะคำว่ายอมบ้างนี่แหละ นายแน่มาก เพราะจุดยืนคือหมอลำ แต่หากผมยึดมั่นแต่จุดยืน ยอมหักแต่ไม่ยอมงอ ผมก็อาจไม่ยืนอยู่ถึงทุกวันนี้เช่นกัน ขอบคุณทุกโอกาส ทุกสื่อข่าว ทุกรายการที่เมตตาผมเสมอ นะครับนี่ก็เป็นโพสต์ของคุณนกพงศกร ซึ่ง คุณหนุ่มธงชัยก็มาคอมเมนต์บอกว่าทุกวันนี้ส่วนมากเขาไม่คิดเหมือนเราหรอก ทำใจหล่าเอ้ย นะครับคุณหนุ่มธงชัยบอก คุณนกพงศกรก็ไปตอบบอกว่าเด็กน้อยเนาะอ้ายต้องสอนเขาบ่อยๆ ประสบการณ์ จะสอนเขาด้วยคิดถึงเด้อว่างๆสิไปเยี่ยมไปยาม เนี่ยคุณความสัมพันธ์ของคุณนกพงศกรกับ คุณหนุ่มธงชัยก็ยังอยู่ นะครับคุณหนุ่มธงชัยก็บอกว่าคิดฮอดคือกัน นี่ก็เป็นโพสต์ของคุณนกพงศกรเมื่อยี่สิบชั่วโมงที่แล้ว เราก็มาดูว่ามันได้สาระอะไรที่ผมหยิบมาพูด ในโพสต์ใน YouTube อันก่อนนี่ ก็ มีคนมาคอมเมนต์บอกว่ามีอะไรทำไมต้องโพสต์ทำไมไม่บอกทำไมไม่สอนกันในวง เอามาโพสต์ในที่สาธารณะทำไม โพสต์นี้ก็คงจะเป็นคำตอบคำตอบหนึ่งบอกว่า ในองค์กรก็เป็นธรรมดาจะต้องมีการบอกเล่าเก้าสิบบอกสอนกันเป็นธรรมดา ก็หนักบ้างเบาบ้างนะครับตามแต่ ความหนักเบาของเด็กที่เราจะสั่งจะสอน คนหลายคนนี่ผมเคยไปได้ยินคำพูดคำจามาเขาบอกว่า ผมมาสมัครเป็นผมมาสมัครเป็นศิลปินนะ ผมไม่ได้มาสมัครเป็น แดนเซอร์ บางคนคิดว่าตัวเองเป็นศิลปิน ที่มีชื่อเสียง หรืออาจจะยังไม่มีชื่อเสียงก็ได้ แต่ไม่อยากจะให้ใครว่าตัวเองเป็นแดนเซอร์ เวลากลับไปบ้านเขาถามไปเป็นอะไรไปเป็นพระเอกไปเป็นนางเอกไปเป็นหมอลำ แต่ไม่อยากจะให้คนบอกว่าตัวเองเป็นแดนเซอร์ คล้ายๆกับด้อยค่าแดนเซอร์ตัวเองอ่ะด้อยด้อยค่าแดนเซอร์ ตัวเองไม่ก็อยากเป็นแดนเซอร์ผมเห็นศิลปินวงหนึ่ง มีคนไปสมัคร ลักษณะเหมือนมาสมัครที่วงคุณนกพงศกรประมาณนี้แหละ เขาบอกว่าเขามาสมัครเป็นศิลปิน ทางหัวหน้าวงก็ตอบว่าเต้นได้ไหมเขาบอกเต้นไม่ได้ เป็นแดนเซอร์ไม่ได้ผมมาสมัครเป็นศิลปิน ทางวงเขาบอกว่ายังไงตอนนี้เต็มแล้วศิลปินเต็มแล้วแต่ถ้าเป็นแดนเซอร์ด้วยเป็นศิลปินได้ก็จะเอาอยู่ ก็ทำให้คนคนนั้นก็ไม่ได้เป็นศิลปินในวงนั้นนะ สิ่งที่นำมาคิดก็คือบอกว่า เอ่อเวลาเราเป็นศิลปินเนี่ย ทุกวันนี้นะไม่ใช่จะไปยืนร้องเพลงหรือนั่งขัดสมาธิร้องเพลงนะ มันจะต้องเต้นเป็นด้วย ถ้าเต้นที่เร้าใจ แล้วทำให้คนแล้วทำให้คนติดตามเราก็เห็นมาแล้วอย่างเช่นต้าวหยอง ยุคคุณเดชปัจฉิมหรือ ลูกชายของคุณพ่อระเบียบคุณพ่อเอ๊ะของเรานี่แหละเห็นไหมเขาก็โตมาจากแดนเซอร์แล้วก็ดัง มีแดนเซอร์คนไหนมีแดนเซอร์มีรายได้เป็นล้านสร้างบ้านราคาหลายล้านได้ ฉะนั้นนี่มัน มันไม่เกี่ยวหรอก ยิ่งเป็นนักร้องยิ่งเต้น ยิ่งเป็นนักร้องยิ่งเต้น นะครับ ถ้าจะเห็นเห็นถ้าเราจะดูนักร้องฝรั่งในสมัยก่อนเนี่ยโอ้โหเพลงร็อกเพลงอะไรเขาเต้นกันโอ้สุดยอด นะครับทุกวันนี้เหมือนกัน ศิลปินทุกคนจะต้องมีลีลาท่าทางมีการเต้นประกอบไปด้วยแล้วก็ถ้าเราจะเติบโตเป็นผู้นำคนเนี่ยเราจะต้องเป็นทุกอย่าง ผมเคยพูดกับ คนบอกว่าถ้าเธออยากจะทำร้านอาหาร เธอจะต้องไปเป็นเด็ก เสิร์ฟในร้านอาหารก่อนเธอจะต้องไปล้างถ้วยล้างจานในร้านอาหารก่อน ไปล้างแก้วในร้านอาหารเขาบอกทำไม เพราะว่าถ้าเราไม่เติบโตจากล้างแก้วล้างถ้วยล้างจานหรือเป็นเด็กเสิร์ฟเราจะบริหารงานไม่ได้ คนที่จะเติบโตเป็นผู้บริหารคนจะต้องเป็นทุกอย่าง คุณจะต้องเป็นทุกอย่าง คุณนกพงศกรเนี่ยเขาก็เป็นแดนเซอร์เป็นคอนวอย <coughs> เป็นคอนวอยนะครับใครจะรู้ว่าคุณนกพงศกรวันนี้นี่เติบโตมาจนเป็นหัวหน้าวงนี่จะเป็นคอนวอยมาก่อน นะครับเป็นแดนเซอร์และเป็นแดนเซอร์แถวหลังด้วย คนเรามันจะต้องยืนข้างหลังเป็นทำไมเป็นแดนเซอร์แถวหลังเพราะเราเข้าไปใหม่เรายังไม่เชี่ยวชาญเราก็อยู่แถวหลัง แล้วก็ดูแถวหน้าเขาเต้น นะครับวันนี้น้องลีโอเราไปดูใน หมอลำเสียงหกเจ็ดน้องลีโอก็เต้นแถวหลัง เห็นไหมครับคนเข้ามาใหม่เป็นผู้ชายเขาก็เต้นไม่เก่งเขาก็ยืนแถวหลัง วันหนึ่งเขาพัฒนาตัวเองมามันก็จะเป็น สามารถมาเต้นแถวหน้าได้คนเราจะต้องรู้จักยืนข้างหน้าให้เป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้นำให้เป็น แล้วก็ยืนข้างหลังให้เป็นแล้วเป็นผู้ตามให้ได้ เป็นผู้นำให้เป็นแล้วก็เป็นผู้ตามให้ได้ คุณนกพงศกรถึงโพสต์บอกว่าผมเป็นคอนวอยและแดนเซอร์แถวหลังหมอลำเพชรอีสาน ที่มาไกลมาก เห็นไหมครับแล้วเขาก็ไม่ลืมเพชรอีสานหรือคุณหนุ่มธงชัย นะครับเป็นสถาบันแรกๆที่เขาไปอยู่ นะครับ แล้วก็เป็น เอ่อเขาก็มาอยู่ศิลปินภูไทยนะครับไปอยู่ระเบียบวาทะศิลป์อย่างเงี้ย ไปเป็นลูกน้องมาก่อนคุณนกธงชัยไม่ได้เป็นพระเอกเป็นดาวร้ายด้วยนะครับ ใน ระเบียบวาทะศิลป์เขาก็โด่งดังมาจนเติบโตมาเป็นผู้นำองค์กรได้นะครับ เขาบอกว่าทุกคนจะต้องมีจุดยืนเป็นของตัวเองจุดยืนที่คุณนกพงศกรน่าจะเป็นเป้าหมาย ทุกคนทำอะไรก็จะรู้จักเป้าหมายของตนเองถ้าใครทำอะไรสเปะสปะไม่มีเป้าหมายเขาก็เลยว่าทำไปแบบหาเช้ากินค่ำทำไปเป็นวันๆไร้เป้าหมาย นะครับผมก็บอกหลายคนเหมือนกันคนที่สนิทกันบอกว่า ถ้าเธอเป็นเด็กถ้าเธอไปเป็นเด็กปั๊มอนาคตเธอต้องเป็นเจ้าของปั๊ม ถ้าเธอไปเป็น เอ่อเด็กล้างรถ ในคาแคร์ อนาคตเธอจะต้องเป็นเจ้าของคาแคร์ให้ได้ ถ้าเป็นเด็กเสิร์ฟในร้านอาหาร อนาคตเธอจะต้องเป็นมีเจ้าของมีร้านอาหาร แม้มันจะเล็กจะใหญ่ ก็จะต้องมีร้านอาหารของตนเองได้ เธอต้องไปเรียนรู้ ถ้าเธอไปเป็นหมอลำ เป้าหมายของเธอจะต้องเป็นศิลปินอิสระ แล้วก็อาจจะมีวาสนาบารมีเป็นเจ้าของวงให้ได้ เพราะฉะนั้น ถ้าจะเป็นครูก็ต้องจะเป็นครูน้อยๆธรรมดาจะต้องพัฒนาตัวเองเป็นครูระดับ หก เจ็ด แปด เก้า อะไรให้ได้ประมาณนี้ หรือเป็นครูน้อยอนาคตจะต้องวางแผนเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนให้ได้ อย่างนี้เราจะต้องแบบทำงานให้มีเป้าหมาย เพราะจุดยืนของคุณนกพงศกรก็คือการทำงานแบบมีเป้าหมาย นะครับ จะต้องมีจุดยืนมีเป้าหมายของตนเอง แล้วก็อีกประการต่อมาคุณนกพงศกรกล่าวถึงเรื่อง เวลาเรามีจุดยืน ทุกคนจะมีจุดยืนมีหลักการของตนเอง แต่หลักการของของเราจะต้องปรับเข้ากับคนอื่น เขาเรียกว่า หลีกจุดแข็งแทงจุดอ่อน นะครับ เราอยู่กับคนเนี่ย เราอยู่กับคนเราจะต้องรู้จักเป็นแบบ เอ่อ จะต้อง คือเรามีจุดมุ่งหมายมีจุดมุ่งมั่นของตนเองนั่นแหละ แต่เราจะต้องยอมอ่อน บางครั้งเราเนี่ย เอ่อ บางครั้งเราก็ถูกนะ เราทำอะไรก็ถูก แต่เราก็ไม่ เราก็ เรา เราก็ลองบอกว่า เขาบอกว่าเราผิด เราก็บอก ช่างมันเถอะ เราก็ยอม นะครับ ยอมอ่อนเอาไว้ นะครับ จะต้องยอมงอ ไม่ยอมหัก หลายคนเนี่ยยอมหักไม่ยอมงอ นะครับ มันก็เดิน เดินได้ยาก เพราะในสังคมมันไม่มีอะไรที่ทำให้เรา เอ่อ ไม่สามารถที่จะมาให้เราเนี่ย เอ่อ พอใจได้ทุกอย่าง เราปรารถนาสิ่งใด แล้วถ้าเราพอใจในสิ่งที่เราปรารถนาทุกอย่างเนี่ย โลกนี้ไม่มีที่ ไม่มีที่เก็บทรัพย์สมบัติให้เราเลย นะครับ ไม่มีที่เก็บทรัพย์สมบัติให้เราเลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราจะต้องรู้จักยอมงอบ้าง หลายครั้งเรายอมที่จะเงียบ ไม่โต้เถียง ไม่โต้แย้ง ไม่ตอบโต้ เพื่อที่จะทำให้ เขาเรียกว่ายอมงอ นะครับ ยอมงอ ยอมก้ม ยอมอ่อนบ้าง ยอม คนบ้าง เขาเรียกว่าถ้าคนไหนอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ย ก็จะทำให้เราเป็นยอดของคน เหมือนกับยอดไม้ ถ้า ถ้าเราอ่อนเราก็อยู่ข้างบน ถ้าเราแข็งเราก็อยู่ตรงโคนไม้ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วนี่จะต้องรู้จักยอมอ่อน เขาเรียกว่ายอมงอไม่ยอมหัก หลายครั้งคุณนกพงศกรเขาบอกผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านประสบการณ์มา อยากจะพูดให้มันหมดทุกเรื่อง ที่มันอัดอั้นตันใจอยากจะตอบโต้ทุกเม็ด แต่เขาก็ยอมที่จะเงียบ เงียบเพื่ออะไรเพราะว่าคนเรานี่ ชังกันในวันนี้วันหน้าก็อาจจะกลับมารักกันได้ ถนน มัน เขาเรียกว่าโลกมันกลมเสมอ เส้นทางการเดินในวงการศิลปินมันไม่ได้กว้าง หลายคนที่ เอ่อ เคยมีเรื่องมีราวมีอะไรกับคุณนกพงศกรสุดท้ายก็กลับมาคุยกัน แล้วก็มาร่วมงานกัน นะครับเหมือนกับช้อนกับจานอาจจะเสียงดังก้องแก้งก้องแก้ง บ้างแต่ช้อนกับถ้วยมันก็ยังอยู่ด้วยกัน นะครับมันก็ยังอยู่ด้วยกันสามีภรรยา สองคนอาจจะทะเลาะกันบ้างแต่ก็ต้องอยู่ด้วยกัน คนในองค์กร มันเราให้พ่อพันแม่มาอยู่ด้วยกัน มันก็ต้องมีเรื่องที่มันไม่ถูกใจกันบ้างมันก็ต้องยอมงอยอมผ่อนปรนผ่อนหนักผ่อนเบาเพื่อจะอยู่ร่วมกันอย่างสันติ นี่ก็คือหลักการที่ผมเอามาวิเคราะห์ให้เราประเด็นของ ความเจริญเติบโตของคุณนกพงศกรจากคอนวอยจากแดนเซอร์แถวหลัง แล้วก็มากล่าวถึงเรื่องยอมหักไม่ยอมงอ แล้วก็เป็นผู้เสียสละบ้าง นะครับประเด็นของคลิปที่แล้วเขาบอกเป็นผู้เสียสละบ้าง ที่คุณนกบอกว่ารู้จักเป็นผู้ให้เสียบ้าง นะครับถ้าเรามีแต่เป็นผู้รับทุกคนเป็นแต่ผู้รับไม่เป็นผู้ให้แล้วใครจะเป็นผู้ให้ นี่ก็เป็นประเด็นนะครับ เมื่อคุณนกพงศกรโพสต์มาแล้วก็มีคนให้กำลังใจเยอะอย่างเช่นคุณประกายดาว เขาบอกคอนวอยครับพิมพ์ตกนะบอสนะฮะเป็นคอนวอยนะครับ ดอกเหมยก็บอกว่าใจละลาย คุณเบนซ์สุประชัยก็บอกรอคักรอแน่รอไม่แบ่งใครคุณเกียรติสุรสิทธิ์ก็บอกว่าเก่งคักอ้ายค่อย คุณเกียรติสุรสิทธิ์ก็เป็นศิลปินในวง นะครับคุณหนุ่มธงชัยเพชรอีสานบอกว่าทุกวันนี้อยากให้คน ทุกวันนี้อยากให้คนเชื่ออย่าไปนั่งเทศสอนเหมือนพระ ให้ไปนั่งกินเหล้ากับเขาแล้วคุยกับเขา รับรองเขาถวายหัวยอมตายให้ด้วย โอ้โห คำนี้คมมากนะครับ เราจะต้องไปคุกคลีเขาเรียกว่าเข้าถึงใจเข้าถึงใจลูกน้อง คุณนกพงศกรนี่ก็ผมไปเห็นหลายครั้งเขาก็ไปนั่งคุยกับลูกน้อง ไปกินกับลูกน้องไปเล่นกับลูกน้องอะไรเนี่ยไม่มีหัวหน้าไม่มีลูกน้อง เขาทำตัวอย่างสบายๆเหมือนกับคุณหนุ่มเพชรธงชัยบอกว่าเราจะต้องไปไปนั่งในหัวใจเขาไปนั่งอยู่ข้างเขาไปคุยกับเขาไปกินเหล้ากับเขาไปกินข้าวกับเขาเนี่ย เขาเอ่นว่ากินเขาห่วมผ้า กินแกงปลาห่วมถ้วยกินกล้วยห่วมหวีกินปีห่วมกาบอาบน้ำห่วมขันฝันห่วมเตียงผลให้เข้าใจกันดีเพิ่นว่าเนาะ ดังนั้นเราจะต้องไปนั่งในหัวใจของคนเป็นหัวหน้าคนก็นั่งในหัวใจของคนในขณะที่ลูกน้องเนี่ย ก็ต้องไปนั่งในหัวใจของลูกน้องหัวหน้าทำอย่างไรเราจะไปนั่งในหัวใจหัวหน้าได้เราก็ต้องใช้ความพยายาม นะครับ นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราที่ ควรคิดเหมือนกันว่าเราจะไปนั่งในหัวใจคนได้อย่างไร คุณราตรีศรีชัยมูลก็บอกว่าปลื้มในความแข็งแกร่งของลูกสุดยอดเก่งเลยครับ มีความเก่งอดทนขยันอยู่ในใจของลูกถึงมีทุกอย่างที่ต้องการ ใช่ครับอดทนเก่งขยัน นะครับเห็นคักแล้วความลำบากต่อไปนี้คือสุดยอดแล้วเก่งมาก รักหนูนะ ถึงจะเป็นอย่างไรหรือเป็นใครทำงานอะไรมาก่อนแต่ตอนนี้หนูคือผู้นำของเสียงวิหค เด็กน้อยเด็กชาวนาคนหนึ่งที่เดินตามหาความฝันของตนเองและตอนนี้หนูก็ประสบความสำเร็จ ทุกอย่างและต่อไปจงก้าวอย่างสง่างามและเข้มแข็งเพราะตอนนี้ปีกเจ้าแข็งแกร่งที่จะสู้ ต่อต้านลมฝนได้ทุกอย่าง และพวกเราจะอยู่เคียงข้างเสมอรักนักเต้าคนเก่งโอ้โห ครับเป็นคอมเมนต์ที่น่ารักมากครับเป็นคอมเมนต์ที่ เราได้อ่านแล้วเป็น โดยเฉพาะประโยคสุดท้ายบอกว่าจะอยู่เคียงข้าง เราจะอยู่เคียงข้างเสมอ โอ้โหครับคนที่จะอยู่เคียงข้างเดินไปด้วยกันเนี่ย แล้วก็จะอยู่เป็นกำลังใจให้กันเนี่ยเป็น เป็นอะไรที่มันมากมายกว่าทรัพย์สินเงินทองนะครับการให้กำลังใจซึ่งกันและกัน สุดยอดความคิดครับผมจงทำวันนี้ให้มีความสุข ที่สุดครับรักนกที่เป็นนก คุณแม่ออยออสเตรเลียก็บอกหนูมีความอดทนสูงเพราะใจรักหมอลำรักองค์กรรักเสียงวิหค แม่ขอให้หนูเจริญรุ่งเรืองปังๆโด่งดังไปทั่วโลกเฮงๆรวยๆนะครับ นี่ก็เป็นคนที่สนับสนุน ศิลปิน นะครับคุณโดยเฉพาะคุณนกพงศกรมาตลอดเวลาไม่ทิ้งไปไหนแม้กระทั่งจะมีกระแสลมพัดถาโถมเข้ามาทำให้หลายคนนี่แตกตัวออกไป ก็ คุณนกพงศกรก็ยังเป็นขุนเขายืนตระหง่าน อยู่คำหลายคนโอ้โหคอมเมนต์มาบอกว่ายุบวงเสียเลยยุบวงเสียเลยนี่โอ้โหแรงมากครับ แต่ว่าคุณแม่อ้อยนี่ให้กำลังใจนะครับ คนที่สู้ด้วยตัว ก็มีความภูมิใจในตัวเองและคนรอบข้างก็ได้ชื่นชม ที่ไม่เคยลืมคนให้โอกาส ความดีนี่แหละจะทำให้เจริญรุ่งเรืองครับแม่แม่รักความเป็นน่ารัก ความน่ารักกับแฟน เพลงทุกคน เห็นไหมครับคุณ นกพงศกรเขาไม่ลืมคุณหนุ่มธงชัย เป็นวงแรกที่เขาขึ้นไปแล้วก็สอนให้เขาเป็นวันนี้ นะครับสอนให้เขาแกร่งในวันนี้ คนเราเนี่ยไม่ลืมบุญคุณคนนิมิตนิมิตตังสาธุรูปนังกตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดีใครไม่เนรคุณคนใคร นึกถึงบุญคุณของคนมีแต่ความเจริญก้าวหน้า คุณแม็กน้อยก็บอกว่าเป็นทั้งบอสเป็นทั้งอ้ายคอยบอกสอนรักครับ เห็นไหมครับ เขามองเป็นพี่เป็นน้องเป็น ครูที่บอกสอน เขามีแต่คนรักนะครับ สุดท้ายนี้ไม่มีอะไรเอาเรื่องนี้มาเล่าให้พวกเราฟังว่าคนเรามันจะต้อง ผ่านร้อนผ่านหนาวเหมือนมีดกว่าจะคมได้ต้อง โดนเผาไฟให้แดง โดนค้อนเหล็กทุบอยู่บนทั่ง ทุบแล้วทุบอีกจนร้อนจนแรง นะครับทุบแล้วทุบอีกจนร้อนจนแรงจนเป็นมีดไปเจียระไนไปเผาไฟชุบ แข็งแล้วก็อบคืนตัวจึงจะเป็นมีดที่คมให้สามารถฟันฝ่าอุปสรรคไปได้คนเราก็เหมือนกันความทุกข์สุดทานทนมันจะสอนคนให้ทนทานยิ่งเนิ่นยิ่งยาวนานยิ่งสอนคนให้เกรียงไกร ไม่มีใครหรอกครับที่ประสบความสำเร็จบน ทางเดินที่โรยด้วยกลีบกุหลาบ ทุกคนผ่านพ้นอุปสรรคแต่อุปสรรคเหล่านั้นมันจะกลายเป็นพลังให้เราต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคในข้างหน้ามันจะมีปัญหามาอีกสักร้อยปัญหาเราก็สามารถที่จะฝ่าฟันมันได้ สุดท้ายรายการครูเนาว์ เล่าทุกเรื่องวันนี้ก็ขอขอให้กำลังใจคุณนกพงศกรหมอลำเสียงวิหคทุกๆคนแล้วก็แฟนคลับแฟนเพลงของคุณนกพงศกร แล้วก็ทุกท่านที่ชมรายการครูเนาว์ เล่าทุกเรื่องจง มั่งมีสีสุข ปราศจากทุกโศกโรคภัยกินใยบกจกใจให้ลงใยเขินเป็นหาดใยขาดเป็นว่างชัยตุพว่างชัยมังคลังเงินคำเกี่ยวอย่าได้ขาดเขินทงห้องใสดังท่องในเบาให้เงินทองไหลเข้าเต็มกระเป๋าอึงตึงนอนหลับไก่ได้เงินพันนอนฝันไก่ได้เงินหมื่นนอนตื่นไก่ได้เงินแสนยางแกงแขนไก่ได้เงินล้านหลายหลายล้านหลายล้านมั่งมีสีสุขทุกผู้ทุกคนสวัสดีครับ